วันนี้นะเราจะมารีวิวเยลลี่ลูกตานะ ที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยบอกว่ามันคือของปลอม ซึ่งเราแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าจะต้องเอาแบรนด์สินค้าเนี่ยออกไป เพราะว่าเผื่อมันไม่ใช่ของปลอมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลทางกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูเจ้าลูกตากันเลยนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ที่เราเอามามันจะมีสองแบบนะ คืออันที่ไม่มีลูกตาแปะอยู่ตรงนี้นะ กับอันที่มีลูกตา อยู่แบบนี้ อ่ะ ลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เราจะลองเปิดดู อันนี้มันเหมือนจะเปิดได้เลย นี่ อ่ะ อันนี้ไม่มีไส้ แล้วแต่เขามีเยลลี่ลูกตาติดอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้นี่เป็นลูกกลมๆเลย เป็นลูกกลมๆที่แบบบิดก็ไม่ออกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองผ่า เพราะอันที่เรากินไปรอบก่อนเนี่ยมันมีไส้ อันนี้ก็น่าจะมีไส้เหมือนกัน คือรอบนี้เราไม่ได้มากินนะเพื่อนๆ เราจะแค่เปิดให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่ามันเป็นของปลอมนะเราเลยไม่กล้ากิน อ่ะ อันนี้ไม่เห็นมีไส้เลย อ๋อมี แต่มันมีน้อยนะเพื่อนๆ มีอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะ นี่คือไส้ของมัน เท่าที่กินไปอ่ะมันจะรู้สึกแบบเปรี้ยวๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือของจริงหรือของปลอม แต่ในเมื่อทุกคนบอกว่ามันคือของปลอมใช่ไหม เราก็จะไม่กินนะ ก็ลองดู เยอะมาก ที่เราแบบซื้อมานะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกตาสีเหลืองนะจ๊ะ โอ้ อันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้เปิดไม่ออกนะ บางอันก็เปิดออก แต่บางอันก็เปิดไม่ออก ไม่มีไส้ สำหรับอันที่มีเยลลี่อยู่ตรง ตรงนี้ อืม อันนี้เป็นตา เดี๋ยวให้เทียบขนาดกันอีกอย่างหนึ่ง อันนี้อันที่มันเป็นแบบกลมๆอย่างเดียวนะ ไม่มีลูกตา ส่วนอันนี้ มีลูกตาดูขนาดมัน แตกต่างกันนะ อันนี้ใหญ่กว่า อย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้จะเล็กกว่านะจ๊ะ ผมไปอ่านบทความมานะ เป็นบทความข่าว เขาเหมือนบอกว่าอันที่เป็นลูกตาปลอมเนี่ย มันจะติดไฟได้ด้วยนะ ติดไฟได้ง่ายกว่าลูกตาของจริง เดี๋ยวเรา เฮ้ยติดแล้ว สักส่วนหนึ่งก่อนนะ ครึ่งส่วน ดูว่า มันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เหมือนมันติดไฟจริงๆด้วยว่ะ นี่คืออันที่เรากินไปจริงๆใช่ไหม ไอ้นะ ดูดูทุกคนลองดูดิ ว้า แต่น้องๆอย่าไปเลียนแบบตามนะ เพราะว่าอันนี้คือเราไม่ได้มีอุปกรณ์ safety ในการอะไรเลย อันนี้คือแบบ อย่าทำตาม อ่ะดูจากคลิปโหมันกลายเป็นแบบสีอย่างนี้เลยอะ ดูแล้วน่ากลัวเนาะ จากข่าวที่ออกคือบางคนเนี่ยรู้สึกแบบกินแล้วปวดท้องอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูอันที่เป็นสีล่ะ เป็นยังไง เอาสีสีแดงนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นไงบ้าง เออคืออันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะ ทุกคนแต่รู้สึกว่ามันน่ากลัว ใครที่มีความรู้ก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เราอาจจะใช้อ่ะใช้อันนี้แล้วกัน เป็นเหมือนกันนะไอ้ตรงส่วนสีขาวเนี่ย แต่ว่าส่วนที่เป็นเยลลี่ตรงเนี้ย ไม่ค่อยเป็นอะไรนะ ก็ เอาเท่านี้แล้วกันนะ ให้เพื่อนๆดูว่า มันเป็นแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ต้องเป็นคน <laughs> โอ้ขวัญขวัญ เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจเอาเองนะว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม ผมไม่สามารถจะพูดออกคลิปได้นะเพื่อนๆ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีผลทางกฎหมายอะไรหรือเปล่า เราก็พยายามจะพูดอย่างระมัดระวังเนาะ นี่คือเรื่องราวในวันนี้ ใครที่ จะกินอะไรก็ ระมัดระวังกันด้วย ส่วนใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ แต่น้องๆอย่าไปเลียนแบบตามนะ เพราะว่าอันนี้คือเราไม่ได้มีอุปกรณ์ safety ในการ อะไรเลย อันนี้คือแบบ อย่าทำตาม อ่ะดูจากคลิปโหมันกลายเป็นแบบสีอย่างนี้เลยอะ